คุณเชื่อไหมว่าทำไมทุกวันนี้โลกของเรามีแต่การประท้วง เหตุการณ์เนปาลจบยังไม่ทันไร ตอนนี้ผู้คนลุกขึ้นมา เพราะเขารู้สึกว่าระบบไม่มีความยุติธรรม และตอนนี้ฟิลิปปินส์ก็กำลังลุกเป็นไฟ ที่กรุงมะนิลา ประชาชนหลายหมื่นคนพากันออกมา ไม่ใช่เพื่อก่อความวุ่นวาย แต่เพื่อเรียกร้องความจริง กรณีอื้อฉาว โครงการควบคุมน้ำท่วมที่มีมูลค่ามหาศาล แต่กลับถูกกล่าวหาว่าเต็มไปด้วยความทุจริต เงินภาษีหายไป แต่โครงสร้างพื้นฐานยังไม่พร้อมป้องกันน้ำท่วมใหญ่ พลังการประท้วงนี้รวมกันหลายกลุ่ม ทั้งนักศึกษา กลุ่มแรงงาน และภาคประชาสังคม รวมตัวกันตามถนนใหญ่ในมะนิลา บางกลุ่มถึงขั้นปิดถนนและหยุดเพื่อกดดันรัฐบาล แม้ส่วนใหญ่จะชุมนุมอย่างสันติ แต่ความโกรธก็ปะทุบางจุด มีการปะทะ เผายาง และขว้างหิน ตำรวจตอบโต้ด้วยแก๊สน้ำตา และจับกุมผู้ประท้วงหลายคน บางรายยังเป็นเยาวชนด้วยซ้ำ รัฐบาลรีบประกาศตั้งคณะกรรมการสอบสวนอิสระ พร้อมสัญญาจะหาคนผิดมาลงโทษ แต่ประชาชนจำนวนมากยังไม่เชื่อ เพราะพวกเขาเห็นว่าปัญหาคอร์รัปชันยังฝังรากลึกมานาน นี่คือภาพสะท้อนว่าทำไมทุกวันนี้โลกเต็มไปด้วยการประท้วง เมื่อคนธรรมดารู้สึกว่าเสียงของพวกเขาไม่ถูกฟัง เมื่อเงินภาษีไม่ถูกนำไปใช้เพื่อพวกเขา พลังเดียวที่เหลือก็คือการออกมาบนถนน และฟิลิปปินส์ในวันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด